ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวนักตกปลาทุกคนนะครับ พบกันในเช้าตรู่ของวันนี้นะครับพาไปตกนะครับกุเลานะครับ ผมจะเข้าไปซ้ำวังเดิมที่เคยเข้าไปตกนะครับก็นาภูนะครับวันนี้จะพาเข้าหมายนะครับ ก็นะครับนั่งเรือเข้าไปนะครับ ชุดอุปกรณ์วันนี้ก็นะครับเป็น คันไม่แข็งมากนะ กลางๆนะครับเอาไปตกพวกกุเลาดูนะครับก็ ผลงานจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมในคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับไป หน้าประตูนี้หน้ามีนะแต่ว่าน้ำมันไม่เดินไง กินไก่ปะประมาณนี้
มันกัดลูกปลาแบบนี้ตีไป
ใหญ่ด้วยนะเมื่อกี้นะ
ใช่
<laughs> กัดไม่โดน <laughs>
หยุดให้มันกัดมันจะกัดไม่โดน
แต่ที่จะป๊าบหนึ่งตึงมุดน้ำไปแล้วไง <laughs> ดูตัวมันดิ
ว่ายขึ้นมา
โอ้ยใหญ่
ตามมาเต็มเลย
ไม่โดนยังไม่โดน
กัดแล้วโดดด้วย
โดนเบ็ดแล้วเมื่อกี้
ไม่รู้
ไม่โดนไม่โดน น้ำมันขุ่น เล่นผิวน้ำ
คิดซะว่ามาตีกระสูบอยู่แล้วกัน โดน เล็กว่ะ กล่องร่วงอีก เฮ้ย
เย้ หลุดเหรอ
กูเบื่อจริงตอนกำลังตีปลากำลังจะเอาแล้วแม่ง เบ็ดคล้องกันเอง มันโคตรเบื่อเลยจริงๆ พวกเหยื่อปลายางเล็กๆสีขาวๆมันกัดปะ
กัด พวกกาแลนว่าอะไร
เออ ลูกนี้เยอะไหม
เนี่ยก็มีแต่นั้น
มีอยู่แค่หน้าประตูลูกเนี้ย
ไม่รู้ไม่ได้เจอ ไม่ค่อยได้เดิน มันไม่กัดมันก็ย้ายแล้ว
เสียงป๊อปแม่งโคตรเล้าเลยว่ะ
ใหญ่
ใหญ่
มาแล้ว
โหโดดโหดว่ะ
โดนโหดโดนโหดกดแพทอะ
อันนี้ใหญ่ว่ะภู
นี่ครับน้องเบนโดนแล้วกัดอะไรครับ
กัดป๊อปโยโซริ
นี
แล้วให่ญ่ด้วยนะโลกว่านะตัวนี้นะ
โลกว่า รอบที่แล้วเขาทำขาดด้วยไงพี่ ตึง
ใหญ่ด้วย ภูเตรียมคีบ ลงไปเลยลงไปรอเลย
เออ เดี๋ยวเราไปจับให้ ต้องใช้ช่วย ช่วยแล้วสะบัด
สะบัดเลย เอาอย่าง
ลากมาเลย ลากให้แตกฝั่ง
แต่สวยนะโลกว่า
ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ใจเย็นไม่ใจเย็น
ติดเบ็ดหลังด้วยนะ
ติดเบ็ดหลังใช่อ่ะ
ยังไม่ยอม
เอาอีกแล้วครีมเนี่ย มาแล้ว
เอางั้นเลยเหรอท่านโอ้โห เฮียอย่างใหญ่อ่ะ โอ้โหโลกว่าว่ะภู
เป็นไงครับย้ำแค้นสำเร็จ
ขอสัก สวยๆดิ
ย้ำแค้นสำเร็จ
ติดกล้องไว้ด้วยอ่ะ
อ๋อมันมี
โอ้โหมันใหญ่จังวะเกอร์
ใจใหญ่กว่านี้อีก
ยังไม่ใหญ่กว่านี้
อ๋อเหรอนี่ครับดูไซส์
กุเลาเถื่อน
โอ้โหเย้ย
อุ้ยตีกล้อง
เฮ้ยแม่งเอาว่ะแม่งติดขอบด้วยนะ
โหดว่ะ ดูดิ
ใหญ่ด้วย
โอ้โหยูสลินะครับย้ำแค้นสำเร็จ
นี่ไง ย้ำแค้นสำเร็จเมื่อกี้หลุดไซส์นี้แหละที่หลุดตอนแรกอ่ะ
ดูดิ
โอ้โหสุดยอดเลยนี่สาย 0.6 ป๊อปโยซุริ ไซส์งามเลยพอใจแล้วมาถึงวังแล้ว อ่ะ โอ้ย
สุดยอดย้ำแค้นสำเร็จ
เอาจนได้อ่ะ เดี๋ยวครีมปลดก่อน
นี่
โอ้กินทีแม่งโหดเลยว่ะ
กินโหดดิ
เมื่อวานตัวที่ผ่าท้องมาเจอแต่กั้งเหมือนกันเลย
โอ้โหกินกั้งเหรอ
ตั้งเหมือนกุ้งอะ อะไรของมึงวะ ดิดแบบนี้คงจะหลุดอยู่สลินะครับ นี่ไง
โอ้โหใหญ่เฮ้ยภูรีบตีรีบตี โอ้ยนี่มีแต่ตัวใหญ่นะเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ถ้าฝูงเข้า
ฝูงเข้าเนี่ย ดูโอ้ รีบตีก่อน
โดด กัดอะไรเหยื่อจีน
เหยื่อจีน
ปีดจีน
ปิดปลอม รบกวนท่านอาจารย์เต้นะครับ ให้ผมหน่อย
ระวังพี่ระวัง
มาแล้วครับ
มันต้องแปะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมกำลังพยายาม
นี่ครับนะเบนซ์โดนกุเลาใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับ
ไม่ไงหรอกไอ้พวกนี้ แล้ววิ่งไปก่อน
แล้วแมงไซส์ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ด้วยนะ
เย้ย
ไอ้เหี้ยมึงอะโดนใหญ่สองทีแล้ว ไม่ทันไง
สำเร็จแล้วเว้ยแก้แค้นสำเร็จเว้ย
เพิ่งจะมาเอาตอนนี้ โดน โอ้ยเล็กกว่าหู โอ้โห จับท่อได้หมดเลย ดูไซส์ครับ อะไรครับเนี่ย เอาแบบตัวเมื่อกี้หน่อยดิ โอ้ย แล้วโดน 4x ด้วยนะ โคตรคมอ่ะตัวเนี้ย 4x ตัวเนี้ย ใส่สแลนไว้ตรงนี้ มาไม่ได้พี่ก็ไม่ได้ซีเรียส วันหยุดขอให้ได้หยุดอ่ะขอให้ได้มาแค่นั้นอ่ะกูอ่ะ ไปจนเป็นผีบ่อลุงดำแล้วไอ้ที่อ่ะ
ไม่น่าพาไปเลย
เปลี่ยนบ่อมั้ง ไม่ได้เปิดกล้องแม่งปลาจะมาถึงอยู่แล้ว โอ้โห มันป๊อปน้ำดังจริงๆไอ้เหยื่อจีนตัวนี้ ชอบเลยว่ะ
ไกลด้วย
นะ
ลมเนี่ย
ตีไกลด้วยตีสู้ลมด้วย
ไปเวียน
เดี๋ยว ป๊อปน้ำดังที่ผ่านเลยแม่งเหยื่อตัวนี้ หน้าตามันทู่ๆดีป่ะ
หน้าแม่งเหมือน Predator
นี่ ป๊อปจีนตัวไม่กี่บาทโอ้โห แม่งป๊อปน้ำโคตรดังแม่ง ไม่อยากซื้อของแพงเพราะอย่างเงี้ยของถูกดีๆก็มีไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผ่ามาจะได้
ชอบกัดแบบป๊อปดังๆเว้ยแต่แบบเคาะแล้วหยุดรอ
ต้องรอให้มันหน่อย
พอนี่สองตัวเลยนะโดนทิศโดนใหญ่ๆนี่คือเคาะแล้วหยุดรอแป๊บหนึ่งแล้วมันกระโดด ง่ำแล้วแม่งโดดขึ้นเลยแบบโห
ช้าจากล่าง
อย่างชอบเลยว่ะ
โดดโดดทุกตัวเพราะว่าโดดโดดทุกตัว โดดโดดตีลังกาเราดอฟเลย
ใหญ่ด้วยนะไม่ลืมผมลืมเปิดกล้องตอนแรกผมคิดว่าผมมาเปิดกล้องเซตไว้แล้ว
ปลายาเรียบร้อย
ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่
กัดโคตรเบา
ใหญ่กัดอะไรเนี่ย
ป๊อปปีดอะไร
โอ้ย ใหญ่จาน
ครับ
ใหญ่ไอ้ผู้เตรียมจับ เตรียมจับให้หน่อย โอ้โห
เปิด
โอ้ย
เปิด พี่เปิดอยู่ปะ
โอ้โหใหญ่ว่ะจาน
ต้องโดดย้อนเมื่อกี้
โดดย้อนเลยโดดทับเลย
โอ้ยมันหลายตัวนี่หว่าแต่ว่ามันซุ่มกว่าจะกัดโอ้ยโลเดียวโลนึง
เล็กกว่า
แต่ก็
เล็กกว่าโอ้โหโอเคแล้วโดนไซนี้ก็มันแล้ว เชด
เราหวัง
ตื้อๆดีจังเลยว่ะ โอ้โหไซนี้แม่ง
แต่ก็
มันน่ะ โดดปั๊บ
ติดปากเล็บ
ยอมยังยอมยัง อาจารย์ มือจับปลาเลย
เดี๋ยว
มับมับเลย
อยู่แล้วแหละ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยผู้
เอาพี่ก็
อะไรกันวะ
ไอ้เหี้ย
พอมือจับก็ได้
โอ้โหใหญ่เลยว่ะอาจารย์ โอ้โหไซส์ใหญ่เลยครับ โลนึงนะ กัดฟีดฟีดจีนเป็นไง
5 ขีด
<laughs> เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ มีเสียง ใหญ่ด้วย
ดูด นะมันดูด
ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วย
ไม่โดดด้วย
ไม่โดดว่ะ โทษทีนะขอหน่อยนะ อ๋อ ใหญ่อะ ใหญ่ ขาดเหรอ
ใหญ่น่าจะใหญ่กว่าสองตัวนี้ด้วย
เพราะวงน้ำบ่งบอกเลยแบบ
เห็นไม่กับน่าจะเก็บ
หายเลยว่ะ
ใต้น้ำมันไม่ค่อยจับ ตามเหรอ
ตัวเล็ก หายเลย
หายหมดเลยตัวเล็กตัวน้อยไม่มีเลย
ไม่รู้ย้ายกันไปตรงไหนเนี่ย เก็บของโอ้ย กลับบ้านดีกว่า มารอบหน้าไม่ต้องซื้ออะไรซื้อแค่ไมโครจิกกับป๊อป รู้แก้วแล้ว โอ้ย ตายไวแท้ อ่ะครับก็วันนี้สรุปผลเลยนะ กุเลาเล็กนี่หลายตัวเลยเดี๋ยวลืมปลาแหม จะกลับบ้านลืมเอาปลาอีก นะกุเลาเล็กนี่เพียบเลยส่วนตัวใหญ่ผมโดนไปหลายทีนะ แต่ไม่ขึ้นนะครับขึ้นมาตัวเดียวนะโลกว่าได้มั้งตัวนี้ เดี๋ยวหยิบปลาให้ดูก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ เริ่มเลยนะฮะ ก็ ผลงานวันนี้ก็ เป็นที่น่าพอใจนะตัวนี้นี่ ทำกินอร่อยแน่นอนไซส์ใหญ่นะครับ ก็ โอเควังนี้ถือว่าของใหญ่เยอะนะ ของเล็กก็เยอะนะฮะค้นหากันต่อไป เดี๋ยวลาปิดคลิปกลับบ้านก่อนครับ ครับก็ผลงานวันนี้นะครับนี่ครับน้าภูกับน้าโอ๊ตนะครับนี่กุเลาวังนะครับเคาะป๊อปแล้วก็อะไรนะ
ไมโคร
ไมโครแล้วก็เหยื่อสด
เหยื่อสด
อันนี้เหยื่อสดหมดเลย
เหยื่อสด
เหยื่อสดปนกับไมโครแล้วก็ป๊อปนะฮะทั้งหมดกี่ตัวนะ
รวม ไมโครใช่ 61
61ตัวนี่เพิ่งมาได้ตอนเย็น
ใช่
ทีเดียวนะผลงานวันนี้ก็ปลารวมถือว่าใช้ได้นะ
ใกล้บ้านหมายใกล้บ้าน
ผมก็ได้พี่บึกไปตัวหนึ่งแล้วก็หลุดไปอีก3นะ
ใหญ่ๆทั้งนั้นอ่ะวันนี้
น้อง นาโอ๊ตแกก็หลุดไป6ตัวตัวใหญ่นะที่เห็นกัดจริงๆเลยนะ
ใช่
6ตัวไม่ได้นะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาแก้มือกันใหม่ครับนี่ครับค่าคัน200นะครับทิปนะภูครับ
ตัวนี้
สุดยอด
จะเป็นแก้มือสำเร็จ
สำเร็จแล้วตัวแค่นี้ก็เอาแล้วโอ้โหแค่นี้ก็มันแล้ว อีกตัวนึงที่หลุดก็ใหญ่นะนั้นจะขึ้นอยู่แล้วเสียดายอ่ะสรุปผลงานวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับทริปมานาภูนะครับ
ใช่ ไปครับ
ค่าคัน200 บาทไปเดี๋ยวลากลับบ้านกันก่อนครับเดี๋ยวแบ่งปลาแล้วเดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับไปลากันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับไป